สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวสไลม์นะคะ ก็ถ้าเราถือกล้องไม่นิ่งหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วย นะสไลม์อันนี้เป็นสไลม์สูตรฟูฟ่องนะ แบบ เราใช้มือเดียวเล่นไง อันนี้เราใช้มือเดียวเล่นไง อีกข้างนึงก็จับถ่าย นี่ค่ะ เหนียวอยู่ มันก็ติดติดอะนะ อันนี้เป็นสไลม์ของแม่ค้านะ ติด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 ที่จริงอะไม่ติดหรอก นะ โอ้ติดจริงๆค่ะ ก็จิ้มหน้านะคะบางได้นะแผ่บางได้เล่นกับพัดลมได้ แต่เกิดเราส่งไปให้นี่เขาบอกนะคะ ทุกคนเล่นแบบไม่เหมือนเราแน่นอน เพราะว่า จะดีกว่าที่เราเล่นให้ดูนะคะ จะไม่ติดมือด้วย ถ้าเราส่งไปให้ นะคะ ประมาณนี้เนาะเห็นเปล่า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย